สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย ผมไปเจอภาพภาพนี้มานะฮะ ดูครับ มีคนโหวตว่าให้ผมเลิกทำ YouTube ไปเลย เพราะว่าคลิปผมปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนเหรอ ปัญญาอ่อนตรงไหนวะ คลิปวอนว่ะ ไม่เลิกเว้ย ยังมีคนเห็นด้วยแค่ 33 เองอะ อีก 67 นี่คืออะไร ให้เลิกทำไปเหรอ ให้เลิกทำไปเหรอฮะ โอ้โห ไปทำอีกช่องก็ได้โว้ย ไม่ง้อ คืออะไร ไม่เลิกโว้ย งั้นที่กูทำมาก็สูญเปล่าหมดดิ จบกันที่ทำมา สูญเปล่าหมด เห็นชุมชนนี้แล้วอยากร้องไห้เว้ย ยายไปไหนมา อะไรนักหนาวะ เห็นภาพนี้แล้วแม่งท้อเว้ย ปิดกล้องละ ชอบลืมกดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย เป็นกำลังใจครั้งสุดท้าย